บริษัท World Star Thailand ทั้งสองสาขาบริหารงานโดยท่านประธานวรชัยวิจารณ์ ด้วยวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกล ด้วยประสบการณ์อันช่ำชอง และด้วยผลงานอันยอดเยี่ยม ท่านประธานจึงมีความปรารถนาที่จะช่วยให้นักธุรกิจบริษัท World Star เนี่ยได้รับก็คือ 1. ได้บริโภคสินค้าดีๆ ที่มีนวัตกรรม ที่สามารถตอบโจทย์ปัญหาทางด้านสุขภาพด้วยสารอาหารโภชนะบำบัดที่มีนวัตกรรม FIR 2. ช่วยให้นักธุรกิจนอกจากมีสุขภาพดีแล้ว ยังสามารถส่งต่อความสำเร็จอันหมายถึงนักธุรกิจมีรายได้ดี และมีรายได้อย่างต่อเนื่องรวมทั้งการมี Passive Income นั่นเอง และด้วยประสบการณ์การทำงานทั้งเป็นพนักงานประจำ ทั้งเป็นนักธุรกิจและการเป็นผู้บริหารมากว่า 27 ปี คือท่านเริ่มต้นการทำงานด้วยการเป็นหนุ่มโรงงานที่บริษัทฮิตาชิคอมเพรสเซอร์ประเทศไทยจำกัดที่นิคมอุตสาหกรรมโรจนะ และท่านก็ใช้เวลาว่างหลังเลิกงานและวันหยุดเสาร์อาทิตย์มาทำธุรกิจเครือข่ายแอมเวย์ จนพบว่าการทำธุรกิจเครือข่ายก็สามารถสร้างรายได้ดีให้อีกกระเป๋าหนึ่งทั้งที่ยังทำงานประจำอยู่ และท่านก็ยังได้ ผันตัวมาทำธุรกิจประกันชีวิต โดยท่านได้เป็นผู้บริหารหน่วยประจำจังหวัดนคร ศรีอยุธยาด้วยวัยเพียงแค่ 26 ปี และท่านก็มาทำธุรกิจ ที่บริษัทโสมเกาหลีตังกุยจับ แล้วก็มาเป็นนักธุรกิจของบริษัทอมตะ เป็นนักธุรกิจของบริษัทดร.สาโรจน์แล้วก็เป็นนักธุรกิจของบริษัทแอมวิทยูนิเทคซึ่งก็ประสบความสำเร็จมาอย่าง ทั้งแล้วทั้งนั้น และในส่วนตำแหน่งการบริหารงาน ท่านก็เป็นผู้บริหารของบริษัทอัลฟาไบโอเทคโนโลยี เป็น ประธานฝ่ายสมาชิกของบริษัทบิยอนเซ่เป็นรองประธานของบริษัทพิคัสโซเป็นบอร์ดบริหารของ บริษัทเซนอินโนเวชั่นกรุ๊ป ซึ่งการบริหารงานของท่านเนี่ยก็ประสบความสำเร็จมามากมาย ยกตัวอย่างเช่นที่บริษัทบิยอนเซ่ ท่านก็สามารถนำพานักธุรกิจมือใหม่ออกรถเบนซ์ป้ายแดงได้ถึง 43 คัน ในระยะเวลาเพียงแค่ 3 ปี และตัวท่านเองเนี่ยก็ยังสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ถึงเดือนละ 1,800,000 บาท มากกว่า 3 ปีติดต่อกัน จนท่านได้รับฉายาว่าเป็นผู้หักปากกาเซียน และท่านก็ยังนำรายได้ทั้งหมดเนี่ย มาสร้างคฤหาสน์ส่วนตัวที่มีมูลค่ามากกว่า 100 ล้านบาทที่เขาใหญ่ได้สำเร็จนั่นเอง ท่านหลังจากนั้นท่านจึงมีความต้องการที่จะมา เปิดบริษัท World Star Thailand ให้เป็นบริษัทใหม่ โดยท่านทำการเปิดบริษัทและทำจดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง รวมทั้งได้รับหนังสือรับรองจากสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค หรือสคบ.มาเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะมาเปิดบริษัท World Star Thailand เนี่ยท่านเนี่ยอยู่ในตำแหน่งบอร์ดของบริษัท Zen Innovation ซึ่ง Zen Innovation เป็นบริษัทที่ผลิต อาหารเสริมจากสมุนไพรและ เวชสำอางต่างๆมากกว่า 5,000 แบรนด์ จึงเป็นบริษัทใหญ่ที่มีมาตรฐานสูง รวมทั้งมีมาตรฐาน GMP Codex หรือมาตรฐาน ที่ในการผลิตเทียบเท่ากับยา และ Zen Innovation เนี่ย ยังมีห้องแลบที่ มีมูลค่าสูงคือมีห้องแลบมูลค่าสูงถึง200ล้านบาทและก็มีนักวิจัยมาร่วมกันวิจัยถึง4ประเทศคือประเทศสหรัฐอเมริกาประเทศญี่ปุ่นประเทศเกาหลีและประเทศไทย รวมทั้ง Zen Innovation เนี่ยยังได้รับ ลิขสิทธิ์เฉพาะจากประเทศเกาหลีใต้ในการนำเทคโนโลยี FIR หรือนวัตกรรม FIR หรือ Far Infrared มาใช้ด้วยนั่นเอง และเรื่องนวัตกรรม FIR นี่เองซึ่งเป็นเหตุทำให้ผลิตภัณฑ์ที่ทาง Zen Innovation ผลิตออกมาและดีเพราะว่า Far Infrared ช่วยให้อนุภาคเล็กลงและก็ทำให้ช่วยให้การดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้นถึง5เท่าและก็มีผลลัพธ์ดีขึ้น3เท่านั่นเอง อีกทั้งนวัตกรรม FIR เนี่ย ยังช่วยในเรื่องของการทำให้ระบบการไหลเวียนโลหิตได้ดีขึ้น และก็ยังช่วยในเรื่องของการ ขับล้างของเสียออกจากร่างกายและขับล้างสารพิษออกจากร่างกายได้ดีรวมทั้ง ช่วยในการเผาผลาญสารอาหารและกระตุ้นการทำงานในระดับเซลล์ต่างๆได้ดี ที่ช่วยทำให้มีการนำพาสารอาหารและออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงสู่เซลล์ได้ดีทำให้การทำงาน ของเซลล์และอวัยวะต่างๆทำงานได้ดีขึ้นอีกทั้งยัง ช่วยทำให้การทำงาน ฟื้นฟูของ ระบบภูมิคุ้มกันเราดีขึ้นด้วยนั่นเอง